ใจ ตัวเอง ทุกคนตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ที่สนามปทุมสปีดเวย์ค่ะ กับงาน Grid Competition นะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าเขาก็จะเป็นการแข่งรถ drift กับ gymkhana นั่นเองค่ะ แล้วก็วันนี้เหมือนเดิมค่ะ
Okay.
มาเจอกับน้องชูนะคะโย
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด
A few moments later.
โอเคค่ะ จะบอกว่าวันนี้เรามีกิจกรรมจาก Runstop แน่นอนค่ะ เพราะว่าเราก็จะมีของรางวัลมาแจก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 ซึ่งเราเนี่ยจะพาทุกท่านนะคะ หรือว่าท่านผู้ชมที่อยู่นี่ในนี้นะคะ สัมภาษณ์พี่ๆค่ะว่ารู้จัก Runstop หรือเปล่า หรือว่า Runstop คืออะไร ใครตอบถูกนะคะ รับของรางวัลไปเลย แต่ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ sub subscribe ด้วยนะคะ งานเนี้ยเสียเหงื่อให้กีฬาดีกว่าเสียน้ำตาให้ผู้ชายค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ตามชูชีมาเลยค่ะ
Yeah. If you ain't see me activated, you better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined, cause I feel I got the blessing. Persistence and obsession, that's how you keep progressing. I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am, I'm making.
มาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะคะ อย่างที่เราบอกตั้งแต่ต้นคลิป เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะมาถามทุกคนในงานนะคะ ว่ารู้จัก Runstop ไหมหรือว่า Runstop คืออะไรเรามาเจอคนแรกแล้วจ้าชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่มึงเป็นอะไรก่อน ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ พี่อยากถามว่า Runstop คืออะไรคะ อึ้งให้เฉลยไหมคะ
เฉลยอ่ะเฉลยมา
คือจานเบรกค่ะฮะนั่นไงไม่รู้เออเป็นจานเบรกจานเบรกมีคาลิปเปอร์ฝากผลงานหน่อยวันนี้ติดตามได้ว่าช่องทางไหนบ้าง
ได้ค่ะ
อ๋อ
ไอ จี โบเจก้าค่ะ B O J Y แล้วก็ C A
น้อง น้องยังไม่พร้อมนะคะเดี๋ยวน้องมาใหม่ น้องยังไม่พร้อมนะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะน้องโบ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充。
พี่ปอนคะหนูมีเกมมาให้พี่เล่น ถ้าพี่ตอบได้เอาของรางวัลไปเลย Runstop คืออะไรคะ
โอ้ยาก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 อ๋อยี่ห้อยี่ห้อผ้าเบรกครับผมอ่ายี่ห้อเบรกคาลิเปอร์
ถูกไหม จานเบรกคาลิเปอร์เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
ครับผม
ของรางวัลมา
ได้คาลิเปอร์เบรกห้าชุด
ใช่ได้อ้อมกอดหนูค่ะนี่
แม่เรา
ไม่ใช่อ่ะอันนี้หนูให้ของรางวัลแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
หยิบนิดเดียวพอนะ
ได้
อย่าไปโลภมาก
ไม่เอาวันเดียวพอ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าเกิดเรตติ้งดีนะคะเดี๋ยวจะแจกใหญ่กว่านี้
อ่าโอเคสีเขียวก็ได้มาหยิบให้แล้วโอเค
สีเขียวขอบคุณนะคะ ที่เห็นด้านหลังอยู่นี่นะคะก็จะเป็นแบบว่าเขากำลังแข่งขันกันอยู่ค่ะแข่งขันเก็บเวลานะคะแล้วก็แข่งขัน drift นั่นเองค่ะใครที่แบบว่าอยากจะมาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะอย่าลืมไปที่แฟนเพจของ Runstop ได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆเนี่ยมาอัปเดตว่าเราจะไปทำคอนเทนต์หรือว่ากิจกรรมอะไรบ้างแต่ว่าตอนนี้คนค่อนข้างที่จะเยอะนะเราไปถามกันต่อเลยดีกว่าว่า Runstop คืออะไร เอวินเอวิน
Run.
พี่ สวัสดีครับหนูมีเกมไหมพี่เล่นตอบถูกรับของรางวัลไปเลยค่ะพี่หนูอยากถามว่า Runstop คืออะไรคะ
ไม่รู้ว่า
ให้ตอบใหม่
ยางครับ
ไม่ใช่ค่ะเป็นคำตอบที่ผิด เฉลยก็คือ Runstop คือจานเบรกค่ะขอบคุณนะคะ เอาเป็นว่านะคะใครรู้ว่า Runstop คืออะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบกิจกรรมแบบนี้ค่ะกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ว่าอยากจะให้ Runstop ไปไหนทำอะไรนะคะรับรองว่าเราจะเก็บข้อมูลทุกอย่างและไปทำตามที่ทุกคนต้องการค่ะ สวัสดีค่ะพี่หา พี่หนูขอรบกวนเวลาแป๊บนึงได้ไหมคะหนูอยากถามว่า Runstop คืออะไรคะไม่พูดพร่ำทำเพลงเลย
Runstop คือจานเบรกครับ
จานเบรกถูกต้อง ทำไมถึงรู้อ่ะ
มีขายทั่วประเทศครับผม
ค่ะของรางวัลเอาไปเลย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
อันนี้เป็นที่เปิดฝานะคะ
ครับผม ขอบคุณมากมากเลย
ครับผม
สปอนเซอร์เนเตอร์ด้วยสปอนเซอร์เนเตอร์ด้วย
อ่ะ เอาไปค่ะ พี่คะรบกวนเวลาสักครู่ได้ไหมคะหนูมีเกมมาให้เล่นค่ะเดี๋ยวให้น้องตอบไม่ได้ หยอกหยอกหยอกหนูอยากจะถามว่า Runstop คืออะไรคะติ๊กตอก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 หมดเวลา ไม่เป็นไรเฉลย Runstop คือจานเบรกค่ะเป็นจานเบรกของคนไทยนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรหนูให้น้องนะคะ อย่าลืมนะคะพี่ๆค่ะถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนจานเบรกให้นึกถึง Runstop ด้วยนะคะเป็นจานเบรกของคนไทยค่ะราคาไม่แรงราคาไม่แพงแล้วก็สวยด้วยขอบคุณมากๆเลยค่ะ สุดยอดสุดยอดก่อน สุดยอดหน่อย รอหน่อยรอหน่อยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ พี่จ๋าอย่าเพิ่งจ้า ขอถามก่อน
ครับผม
Runstop คืออะไร
Runstop Brake ครับผม
อ่ะโอเคถูกแล้วรางวัลไปได้เลยจ้าง่ายๆเลยวันนี้หนูมาแจกจ้ะพี่
สมัยสาวๆหนูทำงานอยู่หาดเล็กค่ะ เหมือนมาก
ฝากบอกต่อด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าขอบคุณจ้าเฮ้ยเฮรุยาเฮรุยา อ่ะจะถึงหาดจานละตามมาพี่จ๋า ขอถามเลยจ้าถ้าเกิดตอบถูกก็รับไปเลยของรางวัลจาก Runstop หนูอยากจะถามว่า Runstop คืออะไรคะ
เบรกครับเบรก
อ่ะเอาไปเลยค่ะพี่คะ นี่ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะเอาของใหญ่มาให้กว่านี้นะคะพี่
ใหญ่นะ
ของใหญ่เลยใหญ่และยาวด้วย เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมค่ะ กับคนที่มาดูในการนี้กันดีกว่าเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง ให้หรอ ขอถามได้ไหมคะว่า Runstop คืออะไร
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้จริงเหรอ
ไม่รู้จริง
เฮ้ย เธอ
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้คบกันแต่ฉันจะบอกเธอโอเคปะ
Runstop คือจานเบรกของคนไทยนะเธอนะ อ่ะไม่เป็นไรหรอกก็ให้อยู่ดีอะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเธอเป็นผู้ชายไงเราถึงให้เธอเป็นผู้หญิงเราไม่ให้
Okay.
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของรางวัลนะคะ ก็คือเป็นพวงกุญแจแล้วก็เป็นที่เปิดฝา อย่าไปทำอย่างอื่นนะโอเคปะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะทุกคนค่ะ ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามแฟนเพจ Runstop ด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดกระดิ่งนะคะ แล้วกดติดตามทุกอย่างทุกช่องทางของเรานะคะ แล้วก็รวมไปถึง TikTok ด้วยนะคะ ใครอยากจะให้ Runstop และชูครีมนะคะ ไปทำอะไร อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้เสียดายจังเฮ้ยต้องไปแล้วอ่ะบ๊ายบายนะคะ
년만 기다려, baby.